ที่แรกเพิ่นก็ ว่ามื้อใดเร็วที่สุด เร็วที่สุดก็ หามื้อบ่ได้ เร็วที่สุดก็คือวันที่ 22 หลวงพ่อก็เมตตาให้ลูกหลาน กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ให้สวด มาติกาบังสุกุลนี่ทุกเย็น ของวันของ ทุกวันทุกเย็นของ ในเวลา 17 นาฬิกา ให้สวดไปทุกมื้อจน ฮอดวันที่ 21 สำหรับวันที่ 21 คาดว่า หลวงพ่อเพิ่นสิ มาร่วม มาเป็นประธาน สวดมาติกาบังสุกุลให้พระเยพาด ได้ยิน ได้กราบเพิ่น ไว้คร่าวๆเพิ่นก็ให้โอกาสเป็นทำนองนี้แหละครับ ขึ้นไปหาหมองพิงอยู่ ได้ที่เพิงโดดี หมองเพิง มื้อนี้ก็หาผู้เว้า ยากจังหน่อย ครอบครัวนี้บ่แม่น นักเว้าปานใด ครับ พ่อใหญ่พาด เป็นคน โชคดี เป็นคนวาสนาดีตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เพิ่นเกิดอยู่บ้านหนองแดง แล้วก็ มีนาอยู่ติดวัดป่ากุง ช่วงเป็นเด็กน้อยเพิ่นเว้าให้ผมฟังว่า เพิ่น มาหน้ากับหลวงตากาด หลวงตากาดไถนา หลวงพ่อใหญ่พาดนี่เขาไปถวายจังหันหลวงปู่ใหญ่ ทุกเช้าทุกเช้า เราก็ไปรับ บาตร หลวงปู่พิมพ์ เพราะว่าหลวงปู่พิมพ์เป็นผู้เฒ่าผู้เดียวที่ ไปบิณฑบาตได้แค่บ้านหัวหนอง หลวงปู่พิมพ์นี่ เพิ่นเป็น ต้นตระกูลสวัสดิ์ผลที่อยู่เฮียนหลังนี้บ่แม่นเฮียนหลังนี้หรอกแต่ก่อนอยู่บ้านหัวหนองย้ายออกมา หลวงปู่พิมพ์เพิ่นเป็นผู้เฒ่า หลวงปู่ใหญ่อนุเคราะห์ให้ บิณฑบาตเฉพาะบ้านหัวหนอง ผู้เฒ่าพายบาตรย่างน้ำคู่ พอใหญ่พาดนี่สิแลนไปหับบาตร ทุกเช้าทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน เพิ่นเว้าให้ผมฟังนี่ จักสิจริงเท็จเท่าใดแต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วบัดนี้ ช่วงป่วย เพิ่นก็โชคดี วันที่20นอนอยู่โรงพยาบาล เพิ่นได้ยินโทรศัพท์จริงๆขึ้นมา เพิ่นยกโทรศัพท์ขึ้นเบิ่ง เปิดผู้โทรมาเปิดแมสออก <laughs> เพิ่นโทร ไปหา แล้วผู้รับเปิดแมสออกห้วยหลวงปู่อินถวายตัวนี้พะนะ เฒ่ายังเว้าได้ในช่วงนั้นว่าเฒ่ายังชุกเว้าได้อยู่ หลวงปู่อินถวายก็ ถามว่าเป็นหยัง เป็นหลายโรคเฒ่าก็เล่าให้ฟัง 4-5 โรค โอ้ยอย่าลืมเด้อ อย่าลืมพุทโธเด้อ ให้ตั้งใจอย่าลืมพุทโธเด้อ ที่พ่อใหญ่พาดบ่เคยได้ไปกราบเพิ่น ถึงวัดจักเทื่อแต่ว่าในขณะป่วย ได้มีโอกาส ฟังเทศน์เพิ่นครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่20 พฤศจิกายน ถือว่า 20 พฤศจิกายน ตุลาคมวันที่20 ตุลาคม ถือว่าเป็นผู้โชคดี หลายๆอย่าง
เอา ใช่สมองขึ้นมาทำไมไม่ปรารภธรรมนะก่อนจะทำพิธีนะ สมองขึ้นมาแล้วมั้งสมองไม่ได้เบลอแล้วนะ
ฮะ
ตอนเช้าไม่ปรารภนี่ เบลออยู่เหรอ เบลอยังไง
ครับ ครับขณะนี้ก็ล่อพระอาจารย์ทวีเนาะครับ
อยู่ไสล่ะ
นี่ครับล่อ เว้าเรื่องพญาพาดโชคดีจักหน่อย พญาพาดโชคดีแต่ว่าลูกหลาน โชคร้ายนะครับเนาะ ถ้าโชคดีได้ฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เทศนาสั่งสอนในช่วงสุดท้าย ผู้ลางคนก็อาจถือว่าโชคดีคือเฒ่า
ดมยาก่อนก็ได้ แต่ยานั้นล่ะ ปวดมันแตกหมดแล้ว
อาจารย์เดินทางมาฮอด ยามไหนเนาะ เอามาขึ้นบ่
บอกเขาเป็นปลาลมธรรมตอนเช้าเป็นว่าสมองมันยังไม่คืนมา ได้วานหนึ่งได้สมอง
ไล่เสียบ่ยีพาไปซั่นดอก
ฮัลโหล ครับก็คงสิพร้อมแล้วนะครูบาอาจารย์ก็มาหมดแล้ว ทางนอกเด้อ เตรียมตัว ทางในก็พร้อมแล้ว ทั้งหมดเตรียม กราบ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ส วากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ดุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห ยาจามะ ภมมาจโลกาติปติสหัมปติ อาชันจาริยันทิวลังอายจทา สันติตสันตาปรชากชาติการ เต เสสุธมังอนุกัมปิมังปะชัง
ตั้งใจสมาทานศีล ขอโอกาสครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกะมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทานสีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ
เพิ่นมาไป เพิ่นได้ยินว่าเพิ่น จานอิด กำลังจะมา ในเมื่อครูมาก็มา ก็ รอจักหน่อยเพื่อเป็นการ มาฮอดหมู่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเสียกำลังใจเลยเนาะ นั่นมาพอดี ม่อนม่อนม่อนพระครู เมิดหมู่ถาผู้เดียวนี่เด้
ครูบาอาจารย์ได้ถามเนาะ ขอโทษหลายๆ
ถาก็บ่เป็นหยังดอกยินดี จากนี้ก็ ตั้งใจ กราบขอครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าให้พาเฮ็ดหมู่คณะเฮ็ด ทำการสวด นั่นก็หมู่คณะก็พร้อม พระพร้อมโยมพร้อม กายใจพร้อม ก็ตั้งใจ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมะกรังกโรมะเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังธัมมสังคินิมาติกาปะทังพนามาเส กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา โสขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขามาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมาธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมาธรรมา อุปาดินุปาดานิยาธรรมาอนุปาดินุปาดานิยาธรรมาอนุปาดินานุปาดานิยาธรรมา สังกิเรธาสังกิเรสิกาธัมมาอาสังกิเรสังกิเรสิกาธัมมาอาสังกิเรธาสังกิเรสิกาธัมมา สาวิตกะสวิจาราธัมมาอวิตกะวิจารามัตตาธัมมาอวิตกะวิจาราธัมมา ปิติสหกตาธัมมาสุขาสหกตาธัมมาอุเบกขาสหกตาธัมมา ดาสเนนะมหาตบาธัมมภาวนายาปหาตบาธัมมาเนวดาสานินานาภาวนายาปหาตบาธัมมา ทาสเนนะมหาตบาหิตุกาธัมมาภาวนายาปหาตบาหิตุกาธัมมาเนวดาสเนนะนาภาวนายาปหาตบาหิตุกาธัมมา อาจยาคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยาคามิโนนาปัจจยาคามิโนธัมมา เสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหกตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ปาริตารัมมนาธัมมามหกตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมา วินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เม ชันตานิยตาธัมมาสัมมตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาคารัมมนาธัมมามาคาเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมา อุปปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัญจุปนาธัมมา อาติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัญจุปนารัมมนาธัมมา อาชันตาธัมมาบาหิทาธัมมาอาชันตาบาหิทาธัมมา อาชันตารัมมนาธัมมาบาหิทารัมมนาธัมมาอาชันตาบาหิทารัมมนาธัมมา สานิดัสนาสัพปติฆาธัมมาอนิดัสนาสัพปติฆาธัมมาอนิดัสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สามานันตระปัจจโย ชาหจตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปาชาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อาวิคตปัจจโย สักอนิจจา ระลึกนึกถึง สายโยงคือสายใจ คือเจตนา อนิจจวัตสังขารัง อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัมเพสัตตามรันติจา มาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย ลำดับจากนี้ขั้นตอน ก็นิมนต์คณะคุณเมชี สวด และกนิจาสวดธรรมสังเวชเลย ให้ จบคอร์เดอร์เมื่อนี้ เพื่อในการ บันทึกภาพ และก็เสียง ไว้ให้ ลูกๆหลานๆอนาคตข้างหน้า ไว้ดูแล้วก็ไว้ฟัง เป็นของหายาก คันเมิดรุ่น หมู่เฮาปัจจุบันไป ก็บ่รู้ว่าจะมีบุคคลได้สืบต่อเนื่องกันบ่ มิฉะนั้นก็เฮาวาง เป็นการระบบใหม่สมัยใหม่นำ บันทึกภาพและเสียง มิฉะนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจ นิมนต์แม่ขาวเด้อ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ค่ะ อนิจจาวัฏสังขารัง สังขารคือร่างกายจิตใจของเราไม่เที่ยงหนอ อุปาดวายธรรมิโน